เนี่ยป๊าป๊าตีไหมีเนี่ยตีไหมเนี่ย
ตีไม่ให้ต ไม่เตี้ย
ตีทำไมอ่ะตีทำไม
ไม่ตีอ่ะ
ตีป๊าป๊าไหม
อ่ะ ตีทำไม ตีทำไมตีทำไม
ป๊าป๊าว่าไอ้มาขี้นกน่ะเหรอ
ตีไหมเนี่ย
ป๊าป๊าไม่ว่าไอ้วาหรอก
เดี๋ยว
ฝรั่ง
เพราะไอ้
จะว่า
น่ารัก
วา
ตี
หรอก
ขี้นก
เลย
ใครเรียกฝรั่งขี้นกฝรั่งน่ารักหรอกเนาะ
จริงๆ
ไม่ใช่
ฝรั่งซั่วๆ
เดี๋ยวมันจะช่วยนะ
ฝรั่งบ้องแบ๊ว
ข้างหลังสวย
ฝรั่ง
โอ้ว่าคุณ
ๆ
สวยๆหน้าเหมือนใครคนนี้หน้าเหมือนใคร
เทยา
เอามา
ไม่ใช่มั้งมีแต่คนบอกหน้าไปทางป๊าป๊าลูก
พอดีจังหวะนั้นน่ะ
เฮ้ยจะตีเลย
ไม่ทันแล้วล่ะ
ใครบอกเป็นหน้าเหมือนป๊าป๊าตีเลยเนาะ
<laughs> มาแล้วเช็คไม่ทันเขาบอกว่าเขาห้ามขึ้นบนอาคารด้วยอ่ะ
ตีเลย
เนาะหน้าเหมือนมาม่ามาเหมือนกันไหม
เห็นนะ
เหมือนนะเปล่าเนี่ย
แต่เข้มนิดเดียว
อะไรนะ
เข้มนิดเดียวอ่ะแต่แบบเข้มเยอะไม่เหมือนอีวาสักนิด
ไม่เป็นไรแล้วแต่ถึงจริงๆเขาก็ไม่ให้ขึ้นมาบนอาคารแล้วเนาะ
อ๋อไอ้ว่าเข้มกว่ามาม่าหน่อยป๊าป๊ายิ่งเข้มเลยใช่ไหมลูก
เลยโดนค่าจอดรถ
ใช่
ผิวดำอะเหรอ
เลย30 บาท
ผิวดำไปเลยเห็นไหม
เออผิวดำผิวดำ ผิวดำผิวดำ
เขาจะลงมาเองแต่วันนี้เขาบอกไม่เป็นไรเขา